เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนทั่วประเทศกว่า 3,000 คนรวมตัวกันประท้วงที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเพื่อขอปรับเงินเดือน 15,000 บาท ผู้บริโภคร้องสคบให้ตรวจสอบค่าน้ำค่าไฟที่แพงเกินจริง ล่าสุดสคบได้จัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาตามที่ผู้บริโภคร้องเรียนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกรกฎาคมปีนี้อย่างเร่งด่วน กองบังคับการตำรวจจราจรเปิดตัวแอปพลิเคชันสำหรับจราจรเพื่อให้ประชาชนสามารถเรียนรู้ข้อกฎหมายฉบับง่ายๆเหมาะในการเดินทาง ชาวอ่างทองโวยไฟฟ้าริมทางดับหลายจุดไม่เว้นแม้แต่ทางเข้าบ้านท่านผู้ว่า บางเส้นทางมืดมิดไร้แสงสว่างทั้งที่อยู่ใจกลางเมืองนานนับครึ่งปี ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุและอาชญากรรม สถานีมีดีมาบอกวันนี้สน.ชนะสงครามปิ๊งไอเดียเก๋จัดอาสาสายตรวจจักรยานเพื่อเป็นหูเป็นตาป้องกันภัยอันตรายตามจุดเสี่ยงตรอกซอกซอยมีอาสาในพื้นที่เข้าร่วมสร้างความอุ่นใจให้คนในพื้นที่ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการสถานีประชาชนค่ะเป็นประจำนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะตั้งแต่ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีค่ะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็วันนี้มีหลายเรื่องทีเดียวที่เราจะต้องมาติดตามความคืบหน้ากันด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของครูธุรการนะคะที่เรียกร้องเงินเดือน 15,000 บาทแล้วก็เป็นการเรียกร้องที่ยาวนานพอสมควรนะคะวันนี้จะมีความคืบหน้าอย่างไรติดตามกันได้นะคะตลอดจนท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่แล้วก็รับรู้เรื่องราวนี้นะคะอยากร่วมแสดงความคิดเห็นว่าสมควรไหมนะคะที่ครูธุรการเหล่านี้นะคะจะได้รับการปรับเงินเดือนขึ้นเป็น 15,000 บาทนะคะแล้วก็ครูเหล่านี้นี่วุฒิปริญญาตรีนะคะท่านผู้ชมแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามชมรายการของเราอยากจะแจ้งเรื่องราวปัญหาร้องทุกข์ต่างๆแจ้งเข้ามาได้ค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 027902111 และ 027902630-3 ค่ะหมายเลขเดียวกันนี้นะคะท่านก็สามารถปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายได้สภาทนายความนะคะร่วมมือกับรายการสถานีประชาชนในการส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาปรึกษาได้ฟรีนะคะทนายความท่านแรกวันนี้คุณสุกัญญากองศรีค่ะท่านที่2นะคะคุณชริตโชติชมค่ะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมนะคะที่ให้ทุกท่านได้ร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะแนะนำติชมรายการเข้ามาเพื่อให้เราได้นำไปปรับปรุงรายการให้ดียิ่งขึ้นมีประโยชน์สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้มากยิ่งขึ้นนะคะผ่านทาง SMS ค่ะที่หมายเลข 4268822 นะคะก็คือแจ้งเหตุร้องทุกข์แนะนำติชมรายการได้หมดเลยค่ะและสำหรับท่านที่ติชมรายการนะคะ10 ท่านนะคะผู้โชคดีเราจะส่งเสื้อยืดของทางรายการสถานีประชาชนไปให้ถึงบ้านค่ะมาถึงกิจกรรมร่วมบุญร่วมกุศลนะคะไทย PBS ร่วมกับโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชนนะคะจัดระดมทุนเพื่อที่จะจัดสร้างจัดทำนะคะเป็นรถบัสนะคะพร้อมด้วยอุปกรณ์ตรวจวัดสายตาจะออกไปให้บริการนะคะโดยเฉพาะน้องๆเด็กๆในถิ่นทุรกันดารซึ่งปัจจุบันนี้ก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสายตานะคะรวมถึงบางคนมีแว่นสายตาใช้ก็จริงแต่ว่าเป็นแว่นที่ไม่ถูกต้องนะคะกับปัญหาที่เขามีฉะนั้นก็อาจจะทำให้ต้องดูแลกันเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำฉะนั้นใครที่อยากจะร่วมบุญร่วมกุศลกันตามกำลังศรัทธานะคะมีมากช่วยมากมีน้อยช่วยน้อยนะคะจะเป็นโดยตัวบุคคลบางคนอยากจะทำบุญวันเกิดตัวเองก็ได้นะคะเป็นการบริจาคตรงนี้ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นในรูปแบบของรวมกันทั้งโรงเรียนทั้งองค์กรทั้งชมรมได้หมดเลยค่ะหมายเลขบัญชีเรามีนะคะก็จะเป็นหมายเลขบัญชีที่มีชื่อว่าโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชนเพื่อกองทุนจัดซื้อรถบัสวัดสายตาเด็กเคลื่อนที่ธนาคารกรุงไทยนะคะสาขาบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครเลขที่บัญชีนะคะ 745-0-29405-2 ค่ะพร้อมกันนี้นะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ใครที่อยากจะร่วมบริจาคตรงนี้นะคะต้องเรียนเลยว่าใบเสร็จท่านสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะคราวนี้มาถึงหนังสือดีๆในมือดิฉันเล่มนี้นะคะท่านผู้ชมคะมีมาจัดแจกให้ท่านผู้ชมที่ชมรายการเราในวันนี้ค่ะเป็นหนังสือที่มีชื่อว่าโครงการจราจรเป็นมิตรใกล้ชิดประชาชนนะคะ The Happy Police นะคะก็ใครที่อยากจะได้นะข้างในจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายจราจร Delivery ต่างๆ Deliver นะคะก็สามารถร่วมกิจกรรมด้วยการส่งเป็น SMS เข้ามาเรามีแจก 20 เล่มด้วยกันนะคะเนื่องจากว่าเราอยากให้ประชาชนรู้กฎหมายกันเยอะๆนะคะเพราะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นบนท้องถนนทุกวันนี้เราต้องยอมรับนะคะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากความเสียหายต่างๆก็มีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตทรัพย์สินก็ตามนะคะฉะนั้นเราจะต้องช่วยเหลือกันค่ะทางกองบังคับการตำรวจจราจรนะคะก็มีมาตรการดูแลโดยเปิดนะคะแอปพลิเคชันทันสมัยเลยนะคะเปิดแอปพลิเคชันในเรื่องจราจรเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถหาข้อมูลแล้วก็เรียนรู้กฎหมายจราจรอย่างง่ายๆเพื่อสะดวกในการเดินทางติดตามจากรายงานเรื่องนี้ค่ะ
ปัญหาสำหรับคนในสังคมเมืองตอนนี้คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของปัญหาด้านการจราจรที่ต้องเผชิญกันอยู่ทุกวัน และแน่นอนว่าหลายครั้งปัญหาที่รถติดนั้นก็เกิดจากอุบัติเหตุ จากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกที่บอกว่าอุบัติเหตุทางท้องถนนของไทยพุ่งขึ้นสูงเป็นอันดับ 3 ของโลก โดยมีจำนวนผู้เสียชีวิตถึง 38.1 รายต่อประชากร 100,000 ราย รองจากอันดับ 1 คือเกาะนีอูเอ มีอัตราผู้เสียชีวิต 68.3 รายต่อประชากร 100,000 ราย อันดับ 2 คือสาธารณรัฐโดมินิกัน มีอัตราผู้เสียชีวิต 41.7 รายต่อประชากร 100,000 ราย จากปัญหาดังกล่าวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามแก้ไขปัญหามาโดยตลอด โดยล่าสุดโครงการจราจรเป็นมิตรใกล้ชิดประชาชน เป็นอีกหนึ่งโครงการที่นำมาใช้ เพื่อที่จะให้ความรู้และความเข้าใจในเรื่องของกฎหมายด้านการจัดระบบการจราจรเบื้องต้นให้แก่ประชาชน โครงการดังกล่าวออกมาในรูปแบบคู่มือกฎหมายจราจร Delivery เพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายให้ผู้ที่ขับขี่รถสาธารณะ และประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนทั่วไป สำหรับรายละเอียดในหนังสือเป็นการรวบรวมเอาข้อมูลที่ผู้ใช้รถใช้ถนนควรทราบ เช่นข้อหาหรือฐานความผิดจราจรที่ควรทราบ เกร็ดความรู้ความเข้าใจกฎหมายจราจร เช่นตำรวจจราจรเรียกเก็บใบขับขี่ได้หรือไม่ ใช้อำนาจอะไร เมื่อได้รับใบสั่งจะต้องปฏิบัติอย่างไร การออกใบสั่งของตำรวจจราจรถือเป็นการจับกุมหรือไม่ ตำรวจจราจรมีอำนาจค้นรถหรือไม่เป็นต้น และคู่มือรู้ทันแอลกอฮอล์ดื่มอย่างไรไม่เป็นภัยต่อตนเองและผู้อื่น โดยมีการเริ่มแจกจ่ายไปแล้วตั้งแต่วันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา โดยขอรับได้ที่บกจร. หรือสามารถดาวน์โหลดได้ 3 ช่องทาง คือแอปพลิเคชันที่ App Store สำหรับระบบ iOS หรือที่ Free Store สำหรับระบบ Android หรือจะเป็น Facebook และ YouTube ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลได้เช่นกัน
นะครับ แต่ว่าเราจะบริหารจัดการหรือเราจะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างไรนะครับให้การจราจรนั้นสะดวกปลอดภัยซึ่งเราจะเน้นหนักนะครับ
พันตำรวจเอกวิรวิทย์วัจนะภุกะผู้กำกับการภาค 5 กองบังคับการตำรวจจราจรผู้เปิดโครงการบอกถึงจุดประสงค์หลักของการจัดตั้งโครงการจราจรเป็นมิตรใกล้ชิดประชาชน
ลองดูว่า ดื่มอย่างไรไม่เป็นภัยต่อตนเองและผู้อื่น
ในตอนชื่อว่ากฎหมาย Delivery นอกจากจะมีการจัดทำหนังสือเพื่อแจกจ่ายให้ประชาชนผู้ที่สนใจ
ก็จะมีคำแนะนำให้ท่านว่า การดื่ม ปริมาณเท่าไหร่ อย่างไร
และยังเพิ่มทางเลือกให้กลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงานมากขึ้น
นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านดื่มแล้ว นะครับเคล็ดลับง่ายๆก่อนที่จะไปปาร์ตี้
จากการทำแอปพลิเคชันในชื่อว่า Delivery Traffic
ควรจะดูแลตนเองอย่างไร
ที่มีการพัฒนามาตั้งแต่ปีที่แล้ว
นะครับเหล่านี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะครับ
จนตอนนี้นั้นสมบูรณ์พร้อมที่จะให้ประชาชนเข้ามาดาวน์โหลดใช้บริการแล้ว
เพื่อให้ท่านได้ หันกลับมาระมัดระวังตัวเองมากยิ่งขึ้น
ซึ่งตอนนี้ก็มีประชาชนดาวน์โหลดมาใช้บริการแล้วกว่า 1,000 คน
รวมทั้งมีโทษว่าเมาแล้วขับมีความผิดหรือไม่ก็จะบอกท่านเลยครับว่าเมาแล้วขับถ้าหากถูกตรวจ วัด
ก็อยากจะฝากว่าเรื่องปัญหาการจราจรหรืออุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ สังคมจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับไม่ใช่เป็นหน้าที่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งในสังคมนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับนอกจากท่านขับขี่จะต้องมีวินัยเคารพกฎจราจรแล้วเนี่ยท่านจะต้องมีน้ำใจนะครับ
นี้
หรือแม้กระทั่งที่
การประชาสัมพันธ์โครงการ
บางครั้งมีการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันเนี่ย
รวมถึงการแจกหนังสือและการรณรงค์ให้เกิดความตระหนักในการใช้รถใช้ถนนนั้น
ส่ง ทั้งหมด
นอกจากระยะเวลาที่ต้องใช้ควบคู่ไปกับการบริหารจัดการแล้ว
ตอนนี้เพิ่งจะสมบูรณ์
การทำความรู้ความเข้าใจให้ประชาชน
ครับแล้วก็
ยังถือเป็นหลักสำคัญที่จะช่วยให้ประเทศไทยนั้น สามารถที่จะลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ ธนิตา เทียนเงิน ไทย PBS รายงาน
ท่านผู้ชมคะเรื่องของคู่มือการจราจรแบบ Delivery นะคะที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชนได้รับความปลอดภัยมากขึ้น ในการสัญจรใช้รถใช้ถนนหากว่ามีความรู้ทางกฎหมายนะคะ ผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ก็คือท่านพันตำรวจเอกวีรวิทย์วัจนะพุกกะค่ะ ท่านเป็นผู้กำกับของภาค 5 ของกองบังคับการตำรวจจราจรค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้กำกับค่ะ ค่ะ พูดถึงเรื่องของคู่มือกฎหมายแบบ Delivery นี่มีที่มายังไงคะท่านผู้กำกับค่ะ
ครับผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า โครงการจราจรเป็นมิตรใกล้ชิดประชาชนเราจะเห็นว่าจะมีชื่อตอนว่ากฎหมายจราจรเดลิเวอรี่
แสดงว่าเดี๋ยวจะมีหลายตอน
ครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับอยากจะเรียนว่าทาง
<laughs>
รัฐบาลทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาล ได้ ตระหนักและได้เล็งเห็นถึงปัญหาเกี่ยวกับการจราจรและอุบัติเหตุของประเทศไทยตามที่ได้เห็นตัวเลข
ค่ะ
ในตอนต้นนะครับว่าปัญหาการจราจรหรืออุบัติเหตุนั้นในปัจจุบันเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทยนะครับดังนั้นเนี่ยโครงการนี้ ก็จึงนำนะครับกลยุทธ์แนวใหม่นะครับอยากจะเรียนว่าเราทำเป็นในลักษณะของ
ค่ะ
Pocket Book ซึ่งเป็นคู่มือฉบับย่อ เป็นเรื่องที่ ควรรู้น่ารู้และต้องรู้บนท้องถนนนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าในปัจจุบันนั้นปัญหาการจราจรอุบัติเหตุเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยปัญหานั้นเกิดจากหลายปัจจัยซึ่งเราทราบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนรถถนนสภาพแวดล้อม
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาการจราจรหรืออุบัติเหตุแต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือตัวผู้ขับขี่นั่นเอง
ค่ะ
เราจึงได้มาเพิ่มความเข้มหรือเน้นหนักลงไปยังผู้ขับขี่นั้นจะต้อง รู้กฎหมาย เข้าใจกฎหมายและก็ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับเลี่ยงการที่จะฝ่าฝืนนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ช่องทางนี้เป็นช่องทางที่ทางกองบังคับการตำรวจจราจรนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจจราจรได้ให้แนวทางว่าเราจะทำอย่างไรที่ให้พี่น้องประชาชนนั้นเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้ง่ายยิ่งขึ้น
ค่ะ
สะดวกยิ่งขึ้นนะครับภายใต้คอนเซปต์ของเราว่าทันทีทุกที่ทุกเวลา
อื
นะครับเราจึงจัดทำทั้งลักษณะ
มค่ะ
Pocket Book ทั้งลักษณะแอปพลิเคชัน
ค่ะ ค่ะ
นี้เราจัดทำมาเป็นระยะเวลาตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยก็สมบูรณ์จะมีอยู่หลายๆตอนนะครับหนังสือ
ยกตัวอย่าง
เล่มที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นพี่น้องประชาชนจะเห็นว่าตอนกฎหมายจราจรเดลิเวอรี่ก็จะเป็นเรื่องข้อความรู้เรื่องกฎหมายกฎจราจรต่างๆนะครับแต่ในส่วนของ
ค่ะ
ตอนอื่นๆยังมีในแอปพลิเคชันเป็นแอนิเมชันการ์ตูน นะครับซึ่งพี่น้องประชาชนสามารถฟรีดาวน์โหลดนะครับเช่นตอนใบสั่งของฉัน
อืมค่ะ ค่ะ
ท่านก็จะได้รับทราบขั้นตอนของกฎหมายหรือระเบียบข้อกฎหมายกำหนดว่าอย่างไรเมื่อท่านถูกใบสั่งท่านต้องทำอย่างไร
ค่ะ
และถ้าไม่ท่านไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย กฎหมายได้กำหนดไว้จะทำอย่างไรต่อท่านต่อไป
ยกตัวอย่างถ้าเกิดสมมตินะคะท่านผู้กำกับคะเราได้รับใบสั่งมาแต่เรายังไม่ว่างไปจ่ายเงินเนี่ยผ่านไปเดือนหนึ่งจะเป็นอะไรไหม
นะครับ ครับ
ใบสั่งต้องไปจ่ายเงินภายในกี่วันเนี่ยบางคนไม่รู้นะคะว่าเอ๊ะ
ครับ
ตกลงต้องไปจ่ายภายในกี่วัน
ครับนี่แหละครับก็ถึงเราถึงทำลักษณะแอนิเมชันความยาวประมาณ3นาทีก็จะบอกตั้งแต่ขั้นตอนที่1เมื่อท่านกระทำผิดแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจพบ
ค่ะ ค่ะ
ความผิดนะครับก็ตามกฎหมายมาตรา140ก็จะว่ากล่าวหรือจะเรียก เก็บใบอนุญาตขับขี่และออกใบสั่งเจ้าพนักงานให้แก่ท่านไป ท่านจะต้องไปรายงานตนชำระค่าปรับตามที่ระบุในใบสั่ง
ถ้าเกิดเลยขึ้นมา
นะครับ ท่านก็จะมีความผิดเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหานะครับว่าท่านไม่ไปรายงานตนชำระค่าปรับตามที่ เวลาที่กำหนด
ค่ะ
นะครับแต่ดังนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนเนี่ยควรจะต้องหันมาให้ความสนใจนะครับเพราะในปัจจุบันนั้นนอกจากตัวเราเองแล้วในสังคมนะครับเมื่อเราก่อให้เกิดปัญหาไม่ว่าการฝ่าฝืนนะครับส่งผลกระทบต่อตัวเราเอง ยังกระทบต่อปัญหาภาพรวมของการสัญจรโดยทั่วไปนะครับ
ค่ะพอพูดถึงแอปพลิเคชันดังกล่าวแล้วนะคะการที่เราจะสามารถโหลดแอปนี้คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับตอนนี้มี2ส่วนส่วนที่1เนี่ย
ค่ะ
หนังสือคู่มือ Pocket Book เนี่ยจำนวน 20,000 เล่มนะครับเริ่มแจกจ่ายตั้งแต่เมื่อวันที่15ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะ แจกที่ไหนคะรับได้ที่ไหนคะท่านคะ
ที่ กองบังคับการตำรวจจราจรนะครับถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ สามารถไปขอรับได้เลยส่วนที่2เนี่ยบริเวณจุดเปรียบเทียบปรับของกองบังคับการตำรวจจราจร10 แห่งในกรุงเทพนะครับซึ่งเราก็ได้มี ไป วางไว้สำหรับแจกพี่น้องประชาชนเมื่อมาชำระค่าปรับนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยบริเวณจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ซึ่งกองกำกับการ5ที่ผมรับผิดชอบอยู่นั้นเนี่ยมีการตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ช่วงกลางคืนเจ้าที่ตำรวจบริเวณจุดตรวจนั้นก็จะมีหนังสือที่แจกให้แก่พี่น้องประชาชนที่สัญจรผ่าน
ค่ะ
นะครับในส่วนตรงนี้เพื่อเป็นการที่จะเพิ่มช่องทางในการที่พี่น้องประชาชนจะได้เข้าถึง
ดีค่ะ
กฎหมายจราจรได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ
เพิ่มอีกจุดหนึ่งที่ไทย PBS นะฮะอีก 200 เล่มใช่ไหมคะท่าน
ครับ ครับครับ
นะคะเดี๋ยวมีแจกที่รายการของเราด้วยคราวนี้มาดูเนื้อหาข้างในนะคะอย่างแอปพลิเคชันเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านผู้กำกับบอกก็จะเป็นรูปแบบของการ์ตูน
ครับ
ดูสนุกดูง่ายๆใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นคู่มือที่แจกนี้นะคะดิฉันดูจากสารบัญนะคะที่ท่านบอกนะฮะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
นะคะก็จะเป็นเนื้อหาที่สอดคล้องกันกับในแอปพลิเคชันเลยใช่ไหมท่านผู้กำกับนะคะอย่างเช่นมีเรื่องของตำรวจจราจรเรียกเก็บใบอนุญาตใบขับขี่ได้หรือไม่ใช้อำนาจอะไรอันนี้ประชาชนสงสัยนะว่าเอ๊ะตกลงตำรวจยึดใบขับขี่ได้ไหม
ครับใช่ครับ ครับ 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 ครับ
ท่านตอบสักนิดหนึ่งดีไหมคะตกลงได้ไหมคะ
ครับ ครับอย่างนี้นะครับผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่า
ค่ะ
ตามกฎหมายแล้วเนี่ยเมื่อท่านกระทำความผิดเนี่ยนะครับเจ้าพนักงานจราจรหรือพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับก็จะ
ค่ะ
เรียกเพื่อขอตรวจสอบใบขับขี่ท่านก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อท่านกระทำความผิดในข้อหาใดก็จะแจ้งข้อกล่าวหานั้นให้ท่านทราบและก็จะออกใบสั่งเจ้าพนักงาน นะครับให้แก่ผู้กระทำความผิด หรือจะใช้อำนาจในการว่ากล่าวตักเตือนก็ได้ตามมาตรา 140 พรบจราจรทางบกนะครับ
ค่ะ
เจ้าที่ทำได้2ทางนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อท่านได้รับใบสั่งเจ้าพนักงานแล้วก็ต้อง
ค่ะ
ปฏิบัติตามใบสั่งเจ้าพนักงานกำหนดให้ท่านไปรายงานตนต่อเจ้าพนักงานเนี่ยภายในกำหนด7วัน นะครับในใบสั่งจะระบุไว้ชัดเจนนะครับ
อืม ค่ะ
นับจากวันที่ท่านกระทำความผิดนั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นประเด็น
ค่ะ
ซึ่งบ่อยๆเนี่ยจะได้มีการโทรมาร้องเรียนหรือมาสอบถามการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในบางครั้งที่พี่น้องประชาชนไม่ได้เข้าใจในเรื่องข้อกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่ง
รวมทั้งเรื่องต่างๆซึ่งจะเป็นเกร็ดสาระน่ารู้นะครับซึ่ง
ค่ะ
บ่อยๆครั้งเนี่ยประชาชนจะเกิด ข้อสงสัยหรือบางครั้งมีข้อโต้แย้งกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัตินะครับ
เนี่ยดิฉันมีเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะน่าจะตรงใจกับท่านผู้ชมนะคะท่านผู้กำกับอย่างเช่นในสารบัญของคู่มือเล่มนี้นะโอ้โหหลายท่านบอกเหมือนกับที่มีคำถามเลยยกตัวอย่างเช่นนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ตำรวจจราจรเรียกเก็บใบอนุญาตขับขี่ได้หรือไม่ใช้อำนาจอะไรฝ่าฝืนไม่ยอมส่งใบไม่ยอมส่งมอบใบอนุญาตขับขี่ให้แก่ตำรวจจราจรที่ออกใบสั่งมีความผิดไหมถ้าตำรวจขอใบขับขี่แล้วไม่ให้จะเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อได้รับใบสั่งแล้วต้องทำอย่างไรเมื่อสักครู่นี้ที่พูดไปแล้วถ้าไม่ไปชำระค่าปรับ
ครับ
จะเป็นอย่างไร
ครับ
นะตำรวจจราจรเรียกเก็บใบอนุญาตขับขี่ไว้แล้วเราจะสามารถขับรถคันนี้กลับบ้านได้ไหมเนี่ยเพราะว่าใบขับขี่ก็ไม่มีแล้วนะคะแล้วถ้าเกิดไปเจอด่านตรวจข้างหน้าเราจะเจอข้อหาว่าขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่ได้หรือไม่นะและอีกอย่างหนึ่งก็คือตำรวจจราจรมีอำนาจอะไรมาสั่งให้เราหยุดรถนะคะยกตัวอย่างเหล่านี้ค่ะพอจะตอบได้สักข้อบ้างไหมคะ
ครับก็ เรื่องเหล่านี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ทางกองบังคับการตำรวจจราจรเนี่ยได้รวบรวมข้อสงสัยหรือข้อร้องเรียนของพี่น้องประชาชนมา
คำถามยอดนิยมใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับนะครับเหล่านั้น อย่างเช่นว่าตำรวจ จราจรนั้นเรียกเก็บใบขับขี่ไว้เนี่ย นะครับจะสามารถขับรถต่อไปได้หรือไม่
ค่ะ
ครับในใบสั่งเจ้าพนักงานนั้นท่านจะเห็นได้ว่าก็จะระบุข้อหาที่ท่านกระทำความผิดรวมทั้ง จำนวนวันที่ภายใน7วันที่ท่านต้องไปรายงานตัวชำระค่าปรับเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่าง ยังอยู่ในกรอบของเวลาท่านก็สามารถใช้ใบสั่งเจ้าพนักงานใบนั้นเนี่ยแทนใบอนุญาตขับขี่ได้ชั่วคราว
อ๋อค่ะ
นะครับดังนั้นผมก็อยากจะเรียนว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่
ค่ะ
น่ารู้ควรรู้ต้องรู้จริงๆบนท้องถนนนะครับ
เอาละด้วยเวลาจำกัดถ้าเกิดใครอยากจะรู้จริงๆก็รีบโหลดแอปนี้ไว้เลย
ครับ
นะคะในมือถือของท่านนะคะหรือว่าจะไปขอรับคู่มือ
ครับ
นะคะที่กองบังคับการตำรวจจราจรถนนวิภาวดีก็ได้หรือว่าที่จุดตรวจต่างๆของทางกองบังคับการก็ได้นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าทันสมัยขึ้นทุกวันนะคะตำรวจเรานะคะช่วยได้เยอะไหมคะกับการให้ข้อมูลตรงนี้กับพี่น้องประชาชน
ครับ การตำรวจจราจรครับ ครับ ครับอย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยวัตถุประสงค์นี่ก็คือเพื่อหนึ่งเราต้องการให้พี่น้องประชาชนนั้นมีความรู้ความเข้าใจกฎหมายจราจรมากยิ่งขึ้นนะครับสองเจ้าที่ตำรวจนั้นเนี่ยไม่ใช่จ้องแต่จะจับและปรับอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับจะทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนที่ยังไม่เข้าใจข้อกฎหมายหรือที่ฝ่าฝืนทำความผิดนั้นได้เข้าใจและไม่ฝ่าฝืนอีกนะครับก็เป็นบทบาทของตำรวจโดยการ
ค่ะ
ใช้หลักทั้งการป้องกันควบคู่กับการปราบปรามจับกุมนะครับตรงนี้ก็อยากจะฝากเรียนพี่น้องประชาชนว่าหากท่านมีข้อสงสัยหรือมีคำแนะนำด้านการจราจรนะครับท่านสามารถแจ้งมายังกองบังคับการตำรวจจราจรได้ผ่านทางเว็บไซต์จราจรตาเพชร
ค่ะ ค่ะอืม
นะครับตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ในทุกวันเนี่ยทางกองบังคับการตำรวจจราจรนั้นเนี่ยจะมีเจ้าที่มาตรวจสอบข้อมูลเหล่านี้เพื่อนำมา
ค่ะ
วิเคราะห์แล้วก็นำไป สั่งการยังหน่วยงานที่รับผิดชอบของตำรวจจราจรนะครับ
ค่ะ
เว็บไซต์ www.trafficpolice.go.th นะครับหรือเรียกว่าจราจรตาเพชรนะครับท่านสามารถส่งทั้งเป็นภาพถ่ายหรือทั้งเป็นข้อมูลคำแนะนำต่างๆคำติชมนะครับท่านส่งเข้ามาในเว็บไซต์อันนี้นะครับซึ่งในการบริหารจัดการจราจรของเจ้าที่ตำรวจในปัจจุบันเนี่ยเราคำนึงและตระหนักถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลจากพี่น้องประชาชนนั้นเป็นสิ่งจำเป็นนะครับสำหรับการทำงานของตำรวจจราจรในการบริหารจัดการจราจรในปัจจุบันครับ
ได้ค่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจนะคะอยากจะรู้รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมหรือเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการจราจรก็สอบถามสายด่วนของบก.จร.ก็คือหมายเลข
1197 ครับ
ใช่ค่ะ1197นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้กำกับอย่างยิ่งเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับยินดีครับ
ค่ะอะไรที่ดีมีประโยชน์เราก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะช่วงหน้านะคะจะมาถึงเรื่องร้องเรียนของพี่น้องประชาชนค่ะที่ส่งไปยังสคบนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของค่าน้ำค่าไฟที่ราคาแพงเหลือเกินนะคะมีประชาชนหลายคนสงสัยค่ะว่าเอ๊ะทำไมค่าน้ำค่าไฟตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกรกฎาคมที่ผ่านมาจึงมีราคาสูงจังเลยนะคะมีการร้องเรียนไปยังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะติดตามรายงานจากคุณปานิสาเขื่อนแก้วพากูลในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ